ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เจอกันอีกแล้วนะ แต่ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วก็ วันนี้พี่ก็จะมาสรุปอัปเดต map Grow A Garden นะครับทุกคนก็เป็นการเพิ่มอีเวนต์เข้ามาใหม่นะ เป็นอีเวนต์ของนี่นะครับ Honey นะครับ น้องผึ้งน้องผึ้ง ก็เท่าที่พี่รู้มานะครับ ก็คือทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะมีผึ้งออกมาจากตรงนี้นะครับ เป็นอีเวนต์ผึ้งจะทำให้ติดสถานะแบบแบบนี้นะเดี๋ยวพี่ดูก่อนในกระเป๋ามีปะแบบนี้นะเอาไม่มีเดี๋ยวไปอ่านี่ไงเจอละก็นี่นะครับก็จะเป็นผลไม้ที่ติดสถานะของผึ้งนะครับ ทุกคนใช่เป็นสถานะน้ำผึ้งนะครับเอาง่ายๆเป็น mutant ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในอีเวนต์นี้ในการเล่นอีเวนต์นี้นะครับ ก็สมมุติว่าพอเราได้ผลไม้ที่ติดสถานะโพลิเจสอะไรอย่างนี่แหละเดี๋ยวค่อยพากใหม่ไม่เป็นไรก็นี่นะครับ ก็ให้เราเอามาให้ไอ้หนุ่มหัวแดงตรงนี้นะปุ๊บเขาก็จะเจ็ดกิโลนะครับ ก็ทั้งหมดในการทำผึ้งจะใช้ประมาณสิบกิโลนะครับ ทุกคนเราก็ต้องเก็บผลไม้เนี่ย มาใส่นี่ให้ครบสิบกิโลนะ ก็พอเราเก็บน้ำผึ้งได้ปุ๊บจะขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นโหลน้ำผึ้งนะ ก็อีเวนต์เนี่ยจะรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ว่าจะมีอะไรมาให้เราแลกมั้งมันเป็นการเอาน้ำผึ้งมาแลกของนะก็จะมีเป็นสมุดสมนี่นะครับ ของดีนะเนี่ย ของดี แล้วก็จะมีพวกต้นไม้ใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็จะมีไข่ใหม่เข้ามาด้วย เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะทุกคน อันนี้พี่ก็ยังไม่ได้เลย อืม ไม่ค่อยมีดวงด้วยก็อัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์พี่ด้วย
ยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมนรู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึงคนเคยรักให้เกียรติกันหน่อย